สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2567 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 30 เมษายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ณ อาคารเครื่องเกียรติยศประกอบศพ กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน วัดป่าเลไลวรวิหาร ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เวลา 6:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณหน้าศาลาการเปรียญวัดสวนหงส์ ตำบลบางปลาม้า อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน